สวัสดีครับผมกจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ อรุณสวัสดิ์นะครับ FC ทุกท่านที่น่ารัก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิง FC ต่างประเทศนะครับแล้วก็หวัดดีว่าจะจากับ FC ใจตาทุกคนนะครับผมเนาะ สองสาวนู่นครับตามเจ้ากองนาไปเลย นี่นะครับผมนะกำแพงนะครับ เมื่อวาน จับเลี่ยม นิดเดียวกับฝนตก แต่พวกนี้มันไม่เท่าไรนะครับเพราะฝนมัน ตกไม่นักครับติดใต้ดูคลิปสุดท้ายที่อัพลงให้ FC ดูนะครับคิดว่านัก ไม่นักกับผมมืดลง ไม่เยอะครับ แต่ลงเรื่อยๆ ประมาณว่าลมมัน แรงนะครับมันก็เลยทำให้ ตกมือไม่นัก แต่มืดแบบน่ากลัวครับที่ลงคลิปมา FC ดูนะ นี่ครับเมื่อวานก็เลือดจากครอบเนี่ยครับผม นะครับ นี่ครับจากครอบนะครับก็เรียก โอ้โหจาบยังครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับเลือ จากครอบที่ลุงเดียวว่านะครับเมื่อวานก็คือเขาจาบเสร็จแล้วนะครับ นี่เลือจากครอบเลือของตกแต่ง พ่นมาตูมรอบซ่องอีกครับผม ตึงแต่ว่าไม่ทำให้มันเสร็จ ทีนี้ปูนแห้งนะครับพอปูนแห้งมันทำไม่ได้ นี่ครับ นี่ วิธีแก้ไขหน้างานครับผมเวลาฝนตก <laughs> มีผ้าใบผ้าเต็นท์เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ FC จ้าเป็นกับปานั่งบานเลยครับ ช่วยครับผมช่วยครับ อันนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับตัวตีนะครับใต้ IFC เห็นเต็มๆไม่ได้ แต่แกมาจ้างให้ดูนะครับเมื่อวานที่ว่าทำไมถึงยังไม่เหลืองานนะครับผมเนาะ นี่ตัวนี้สำคัญกับจากครอบ ไม่งั้นก็คือทำไม่ได้ครับผม ถ้าปล่อยทิ้งก็คือแห้งครับผม ชักขอบชักขอบ หน้าตกให้ท่วมกับผมไม่ปรีเมื่อวานแต่ไม่กับผม ได้น้ำนิดเดียว มันลงไม่นักนะครับ ลงไม่นักลงไม่นัก ส่วนงานบิ้วก็เก็บรายละเอียดภายในนะครับงานบิ้ว ก็พวกตัดขอบซี่แต่ว่าประกอบ พวกกระจกโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มาเก็บซี่ตัดซี่นะ ก็งาน เรางานไม้งานตัวใหญ่ๆก็ เสร็จเกือบหมดแล้วนะครับผมนะเหลือบันได เลือบันไดนะครับผมนะเพราะบันไดไม้มันก็ต้องคัดนะครับ นี่ดูครับ เหลือบันได แล้วก็ราวนะครับ ส่วนด้านหน้าที่ FC ตามมาคือด้านหน้าบ้านไม่ได้ ใส่ราวสเตนเลสได้ทั้งสิ้นนะครับ ด้านหน้าก็จะห้า พวกแจกันต้นไม้หรืออะไรพวกนี้เอามาตั้งหรือว่าเป็นซิ่งเป็นอะไรกูอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่ชอบหรือพญานาคอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้แกเรียกคร่าวๆนะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ไม่ได้ ใส่ราวนะครับ ไม่ได้ใส่ราวนะครับผมเนาะ นี่ ตัวนี้คือ ที่ว่าปิดป้านี่คือจะให้ ขี้ฝุ่นหรือว่าของไม้นะครับขี้ไม้นะครับที่มัน กัดไปกอดซี่บานที่ได้นะครับ นี่เครื่องมือช่างเอาไว้นี่หมดเนาะ วันนี้ก็จะมาลุยต่ออีกวัน ทีนี้ เหนื่อยครับ เหนื่อยกับเด็กๆนี่ ไม่รู้จะเอาไว้ไหนปล่อยไม่ได้ครับเพราะวันนี้เขาตีมารถตู้เดินทางกลับมานะครับ ต้องดูกับผมกล้องอะไรติดตั้งไว้ดูมันกัดเละเทะหมดเลยครับผมว่าลุงเดียมาปล่อยประมาณสักตี 5ได้ครับ แต่ละ ตึงตุงหน้าก็ปล่อยไม่ได้ ยอมเลย อันเมียเด็กดื้ออยู่ตัวเดียวครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวหาทาง ปลูกหลามเด็กๆไว้ตรงไหนก่อนครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยกับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม